ข้อมูลใน EP 1 นะคะสำหรับเสื้อ MF137 นะ จะแนะนำอุปกรณ์ภาพรวมแล้วก็ให้เห็นวิธีลำดับการถัก คำนวณนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นเป็น double crochet ไม่มีโซ่แบบนี้ รายละเอียดจะอยู่ข้างในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์นะคะ ถักขวางแขนในตัวนะคะ รหัสคลิปคือ MF137 EP นี้เป็น EP 1 ข้อมูลใน EP 1 นะ จะอธิบาย วิธีดูข้อมูลว่าข้อมูลเก็บไว้ที่ไหน อธิบายลำดับของการถัก อุปกรณ์ที่ใช้ถัก วิธีคำนวณนะคะ เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นถูก และจะสาธิตวิธีการถัก double crochet ไม่มีโซ่ค่ะ อย่างแรกเลยนะ เรามาดูที่เก็บข้อมูล ผังลายจะลงไว้2ที่นะคะ ที่แรกเลยจะเป็นที่เว็บไซต์ของพี่เมย์ก็คือชื่อ ข้างหน้ามันจะเป็น w w w นะคะ w 3ตัวจุด Mathineehandmade แล้วก็ข้างหลังจุด com นะคะ ก็เป็น w w w mathineehandmade com คุณเข้ามาเสร็จคุณจะเจอหน้านี้ เราสามารถพิมพ์ค้นหาตรงด้านบนตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้นะ ใช้ได้ทั้งมือถือทั้งคอมพิวเตอร์นะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าเราต้องการดู MF137 เราก็พิมพ์ลงไปด้านบนตัวนี้ MF137 แล้วกด Enter ค่ะ พอกด Enter เสร็จแล้วมันจะโชว์ข้อมูลออกมา MF137 นะคะ เป็นเสื้อโครเชต์ summer นะคะ ถักขวาง ตัวนี้พี่เมย์มีการเล่นกิจกรรมกับแฟนเพจที่ Facebook นะคะ ก็จะเป็น plan 1นะคะ คิวถักที่1แล้วก็จะมีเจ้าภาพ เจ้าภาพก็จะเป็นคุณอุดอุดนะคะ ส่งไหมมาให้พี่เมย์ เป็นไหม สีเขียวนะคะ เป็น summer เส้นขนาด18ต้นแบบจะเป็นตัวนี้ ต้นแบบนะคะ ลายเสื้อ เวลาเราดูแบบนี้นะ ลายมันจะเป็นลายทาง เวลาเราถักเนี่ย เราไม่ได้ถักแบบนี้นะคะ ไม่ได้ถักจากซ้ายมาขวาแบบนี้ มันถักจากข้างบนลงข้างล่าง ถักแบบนี้ค่ะ บนลงล่างแบบนี้ แล้วก็ มาเย็บติดตรงด้านข้าง เย็บติดด้านข้าง แล้วแต่งระบายชายเสื้อตรงนี้ทีหลัง เดี๋ยวค่อยๆดูนะคะ พี่เมย์จะอธิบายให้ฟัง แล้วก็ผังลายตัวนี้ ผังลายต้นแบบนะคะ จะมีลงไว้ทั้งสองที่ ทั้งที่ เว็บไซต์แล้วก็ที่ ช่อง YouTube ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราไม่ดูที่เว็บไซต์ดูช่อง YouTube ได้ไหม เราก็เข้าไปที่ YouTube ของพี่เมย์ YouTube พี่เมย์ชื่อเมธินีแฮนด์เมดเหมือนกันนะคะ พอคุณเข้ามาหน้านี้เสร็จแล้วนะ ได้ทั้งมือถือได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะคะ พอเข้ามาเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยค่ะ เราจะเห็นตรงนี้มันจะเป็นชุมชน เรากดคำว่าชุมชน ความคืบหน้างานที่ถักนะคะจะลงไว้2ที่ก็คือทั้งที่เว็บไซต์แล้วก็ทั้งที่ชุมชนค่ะพอเข้ามาชุมชนเราก็จะเจอเป็นผังลายเดียวกัน สะดวกอันไหนก็ดูอันนั้นได้นะคะตรงนี้ก็สามารถคุยได้พูดได้เหมือนกัน เหมือนกับตอนที่เราโพสต์ลงไปที่เฟซนะคะ ทีนี้พี่เมย์จะอธิบายที่ตัวนี้เพราะว่ามันดูง่ายมันเป็นเรียงลำดับแบบนี้ ถ้าคุณดูผังลายตัวนี้นะ ตอนที่เขาเริ่มแถวที่1อยู่นี่นะคะแถวที่1มันขึ้นด้วยโซ่แล้วมันก็ถัก double crochet ตรงนี้เวลาถักพี่เมย์ถักไม่เหมือนเขา จะไม่ขึ้นเป็นโซ่นะคะเพราะว่าขึ้นเป็นโซ่มันทำให้งานรั้งจะพาถักเป็น double crochet ไม่มีโซ่เดี๋ยวจะบอกวิธีคำนวณนะคะ พอขึ้นมาตรงนี้เสร็จแล้วนะลายมันไม่บอกนะคะว่าเริ่มต้นกับสิ้นสุดตรงไหนแถว2ก็ไม่บอก แถวนี้ก็ไม่บอกไม่บอกทุกแถวเลยนะคะลายให้มาด้วนๆแบบนี้เดี๋ยวพี่เมย์จะแปลงลายนี้เป็นลายที่เราสามารถถักตามได้นะคะ อันนี้เป็นระบายริม ก่อนที่เราจะเริ่มต้นถักเราจะต้องถักลายนี้ออกมาก่อนด้วยไหมที่เราต้องการใช้ไหมไม่จำเป็นต้องเหมือนนะคะคุณอาจจะใช้เป็นเส้น16ก็ได้เส้น20ก็ได้หัวเข็มก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนทีนี้ถ้าเราต้องการจะถัก เราจะตอบคำถามตัวเราเองว่าเราจะต้องเริ่มเท่าไหร่เราต้องถักชิ้นงานตัวนี้ออกมาก่อนแล้วใช้ในการคำนวณ อันนี้เป็น ชายเสื้อเราก็ต้องรู้ว่าชายเสื้อตัวนี้มันกี่เซนเพื่อที่เราจะมาคำนวณต่อได้นะคะ ไหมตัวนี้เป็นไหมที่ เจ้าภาพไหมนะคะส่งมาความหมายเจ้าภาพไหมมี2อย่างนะคะอย่างแรกก็คือส่งไหมมาอย่างเดียวร่วมกับพี่เมย์เพื่อที่จะให้พี่เมย์เนี่ยถักเสื้อแบ่งปันที่ YouTube นะคะ ให้ความรู้เป็นทานนะคะอีกวิธีหนึ่งก็คือเจ้าภาพไหมต้องการซื้อคืนอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้คุณอุ๊ดอุ๊ดต้องการซื้อคืนพี่เมย์ก็จะถักตามขนาดของเจ้าของไหมนะคะแล้วก็บอกราคาเลยว่าเมื่อถักเสร็จแล้วเสื้อตัวนี้จะราคา 1,000 บาทก็โอเคตกลงกันเรียบร้อย ขนาดที่พี่เมย์จะถักนะคะ รอบอกหรือรอบตัวส่วนกว้างถ้ารอบอกสมมติอกน้อยกว่า อกมีแค่84รอบตัวส่วนกว้าง94พี่เมย์จะใช้ส่วนกว้างที่สุดในการคำนวณนะเราจะใส่ได้ ตัวนี้รอบตัวส่วนกว้าง94รอบรักแร้42เวลาเราวัดรอบรักแร้นะวัดแบบนี้ ให้วัดจากเสื้อตัวที่เราใส่สบายที่สุดหรือ เราวัดแบบนี้ก็ได้ เอาสายวัดนะคะวัดวนรอบจากหัวไหล่ไปถึงรักแร้วนรอบเราก็จะได้รอบรักแร้ออกมา มันจะเป็นตัวบอกว่าเสื้อตัวนี้เราใส่สบายหรือไม่สบายนะคะอันนี้เขาต้องการ42เซนความยาวตัวเสื้อต้องการแค่50เซน นั่นแสดงว่าเวลาเราคำนวณเราจะต้องรู้ว่าตัวเนี้ย ระบายเนี่ยยาวกี่เซนแล้วไปลบออกนะคะ เดี๋ยวถ้าความคืบหน้าถ้าอัดคลิปเสร็จแล้วคลิปก็จะทยอยลงไว้ที่นี่เช่นกันนะคะ ที่เว็บไซต์พี่เมย์นะคะเว็บไซต์พี่เมย์ หาได้ ง่ายๆ โดยการที่คุณเข้า Google เดี๋ยวหาให้ดูนะคะ พอคุณเข้า Google นะ ได้ทั้งมือถือได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะคะ พอเข้ามาที่ Google นะ คุณก็พิมพ์ W 3 ตัวนะคะ 1 2 3 จุด MA เดี๋ยวนะ มันเด้ง 1 2 3 จุด Mathinee Handmade ค่ะ handmade.com ตัวนี้ คุณก็กดไป พอกดเข้ามาปุ๊บ มันจะเจออันแรกเลย https www mathineehandmade com คุณกดตามนี้เข้ามา มือถือก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ อันนี้พี่เมย์สาธิตจากคอมพิวเตอร์ พอเข้ามาปุ๊บ มันจะมาเจอข้อมูลที่พี่เมย์มีการโพสต์ล่าสุด อันนี้คือ plan 79 ถ้าคุณรู้รหัสของคลิป หรือคุณรู้ plan อ่ะ คุณบอกว่า plan 1คุณดูคุณมาจากเฟซนะคะ plan 1คุณกด plan 1 plan 1มันก็คือ MF137 ตัวเดียวกัน มันก็จะมาข้อมูลนี้ อันนี้พี่เมย์บอกวิธีดูข้อมูลให้นะคะ ต่อไปเรามาดูผังลายที่พี่เมย์มีการปรับจากผังลายที่เขาเขียนตัวนี้ เพื่อที่เราจะได้ถักตามได้ค่ะ จากผังลายที่เราดูเมื่อสักครู่ที่หน้าจอนะคะ พี่เมย์ปรับมาเป็นตัวนี้ แถวนะคะ ทั้งหมดมี 12 แถวเหมือนกัน แถวที่ 1 อยู่ตรงนี้นะ พี่เมย์จะเริ่มโดยการที่ถัก double crochet ไม่มีโซ่ ตัว 1 ช่วงลายตัวนี้นะ มันจะใช้ 12 double crochet เราก็ขึ้น 12 double crochet มา พอแถวที่ 2 วนกลับขึ้นโซ่ 3 เรารวบ 3 ตัวเข้าด้วยกัน คั่นตรงนี้ด้วยโซ่ 3 เราเว้นตรงนี้ 1 ตัว รวบ 3 ตัว เว้น 3 ตัว รวบ 3 เราเว้น 3 จบด้วย double crochet ถ้าคนดูที่ผังเขาเขาจะไม่มีจบแบบนี้นะคะ พอขึ้นแถวที่ 3 เราขึ้นด้วยโซ่ แล้วก็ซิงเกิล ตรงนี้เป็นโซ่ 5 นะคะ single single หรือ X นะคะ ลงไปในช่องโซ่ โซ่ 5 ซิงเกิล โซ่ 5 ซิงเกิล พอขึ้นแถวที่ 4 วนมาทางนี้ ทางซ้าย ขึ้นด้วยโซ่ 3 ลายมันจะตรงกันข้ามกัน ตรงนี้มันจะเป็นตัวเหมือนตัว W อะค่ะ ถัก double crochet 3 ตัว ถ้าเราต้องการให้เป็นปลายแหลม ให้เราแทงลงไปที่โซ่ ถ้าเราต้องการให้มันเป็นตามปกติมัน เราแทงลงไปในช่องโซ่ เดี๋ยวจะพาถักแบบแทงลงไปในตัวโซ่ คั่นด้วยโซ่1นะคะ แล้วถักออกมามันจะได้ 3 ชุด จบโซ่1 double crochet ส่วนลายด้านบนเป็นลายปกติ ทั้งหมดจะมี 12 แถว พอถักออกมาแล้วนะคะ ผังตัวนี้นะจะลงไว้ตรงเว็บไซต์เหมือนกันนะคะ ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ สัญลักษณ์ของลายมันจะมีตัวนี้เป็นการถักพอหนึ่งคอหรือ double crochet นะคะ ตัวนี้จะเป็นการถักพอคอพันควักหรือ half double crochet single crochet กลมๆคือโซ่ ลายไม่ยากนะคะ แต่เวลาเราถักเสร็จแล้วเนี่ย ตอนถักถักแบบนี้นะ แต่เวลาใช้งานมันใช้ด้านนี้ แล้วมันจะเห็นเป็นลายตัวนี้ที่มันเชื่อมกัน ของพี่เมย์ถักออกมาแล้วนะคะเป็นตัวนี้ นี่ค่ะตอนที่ถัก ตอนถักนะเราถักเริ่มจากด้านล่าง คุณจะถักหรือไม่ถักก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณถัก ถ้าไหมคุณเปลี่ยนเข็มคุณเปลี่ยนคุณจำเป็นต้องถักตัวนี้เพื่อใช้ในการคำนวณพี่เมย์เวลาจะเริ่มต้นงานใหม่พี่เมย์จะเริ่มด้วยตัวนี้ทุกครั้งนะคะ เหมือนกัน knitting กับโครเชต์ค่ะ เราถักขึ้นมาสูงขึ้นมา1ช่วงลายจะอยู่ตัวนี้12แถว ถ้าวัดขนาดความกว้าง ความกว้างดูแบบนี้นะความกว้างคือตั้งขึ้นนะคะแต่เวลาใช้เราใช้แบบนี้นะเอาตามผังลายก่อน ความกว้างตัวนี้วัดจากซ้ายมาขวาได้ 3.5 เซน ความสูงวัดจากจุดเริ่มมาถึงตัวแถวที่12ได้7เซน1ลายมันจะใช้ double crochet ทั้งหมด12ตัวตัวนี้มีผลกับการคำนวณ พอถักตัวนี้ได้เสร็จแล้วพี่เมย์ลองถักตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวริมนะคะตัวลายริม ลายริมตัวนี้ถ้าเราวัดความสูงตั้งแต่จุดที่เริ่มต้น เมื่อกี้ลายริมเราจะเห็นเขาเป็นตัวนี้ตัวลาย double crochet โปร่ง พี่เมย์ถักมันจะเป็น double crochet ทึบนะคะ มันจะเอาไปต่อจากตัวเสื้อหลังจากที่เราถักเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไปอยู่ด้านล่างแบบนี้ แบบนี้ ความสูงของลายตัวนี้นะคะที่ทดลองถักออกมามันได้6เซน เราก็มาดูโจทย์เราบอกว่าเราต้องการถักเสื้อตัวนี้ นี่นะคะเราต้องการถักเสื้อตัวนี้ เรามาดูโจทย์เราก่อนนะโจทย์เราบอกว่าที่ได้มาจากเจ้าของไหมที่ต้องการให้ถักนะคะรอบรักแร้ของเขา42เซน42เซนหาร2ได้21นะหารไว้ก่อน มันคือตัวนี้ค่ะรอบรักแร้วัดจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ได้42ถ้าครึ่งหนึ่งของมันก็21เซน รอบตัวที่เขาต้องการส่วนกว้างที่สุดคือ94 94คือวนรอบ นะคะเสื้อตัวนี้ถ้าเชื่อมเสร็จวนรอบมันจะได้94 94หาร2ได้47นั่นคือเราแผ่งานออกมาครึ่งนี้ได้47ครึ่งฝั่งนี้ก็ได้47เหมือนกันตัวขนาดตัวนี้คุณสามารถปรับได้คุณดูของพี่เมย์ให้เข้าใจก่อนแล้วคุณจะปรับได้นะคะความยาวของตัวเสื้อเขาบอกว่าต้องการให้ถักความยาวตัวเสื้อ50เซนแต่เราได้ระบายริม6เซนเอา50ลบ6เพราะฉะนั้นตัวเสื้อเราจะถักแค่44เซน ความยาวของตัวเสื้อจับงาน2ตัวนี้พับ พอพับเสร็จแล้วเราจะเห็นแค่ท่อนนี้ นี่นะคะถ้าท่อนนี้ก็44เซนแต่ถ้าเราขยายเป็นแพรออกไปมันจะได้ทั้งหมด88เซน ก็คือครึ่งหน้า 44 ครึ่งหลัง 44 ทีนี้เรามาดูลักษณะของตัวเสื้อ ตัวเสื้อจะไม่ได้ถักขวาง จะถักแบบนี้แนวนอน ลายที่เราจะเริ่มแถวที่1ลายที่1นะคะ ชุด1จะอยู่ตรงนี้ ชุด1กับชุดที่10จะเป็นตัวที่ถักเกินตัวเสื้อออกมา มันจะเป็นลักษณะแขนในตัว ความหมายแขนในตัวก็คือเกินจากตัวเสื้อออกมา1ช่วงลายนะคะ อันนี้คือแกะออกมาจากภาพต้นแบบเลยนะ พอเราถักชุดที่1ตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ชุดที่1ของลายก็คือชุดนี้ แต่เดี๋ยวมันจะกลับด้าน มันจะคือแบบนี้ เนี่ยค่ะ เวลาถักความหมายชุดก็คือแบบนี้ อันนี้คือ1ชุด 1ชุดตัวนี้นะคะ คือช่องนี้ พอถัก1ชุดตัวนี้เสร็จแล้วขึ้นชุดที่2ขึ้นชุดที่3แนวนี้นะ พอ3ชุดเสร็จแล้วนะเราหยุดตัวที่เป็นตัวยาว ตอนแรกมันจะขึ้นยาวแบบนี้เลยนะ1 2 3ขึ้นเป็นแผ่นยาวหน้าหลัง ไหล่มันเชื่อมกันเลย แต่ด้านข้างยังไม่เชื่อม เราจะเชื่อมทีหลัง เราหยุดตัวด้านหน้าไว้ก่อน เราไปถักชุดที่4ด้านหลัง ชุดที่5ด้านหลัง แล้วเราหยุด2ชุดนี้ เราวนกลับมาถัก6กับ7แล้วมันก็จะเชื่อม8 9 10ออกมาแบบนี้ค่ะ พอเราได้เป็นแผ่นออกมาแบบนี้เสร็จแล้วเราพับ พอพับครึ่งเสร็จแล้ว เรามาดูรักแร้ รักแร้เราบอกว่าหาร2เราได้21จากหัวไหล่ลงมาได้21เราเย็บ2ข้างติดกัน อันนี้เป็นขั้นตอนการถัก คลิปที่พี่เมย์ทำเป็นคลิปตัดต่อนะคะ ถ้าตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อน ดูที่พี่เมย์อธิบายให้เข้าใจก่อนแล้วคุณจะสามารถปรับเป็นขนาดตัวคุณเองได้ ยุบก็ได้นะคะ ยุบเป็นของเด็กน้อยก็ได้ ขยายก็ได้ ถ้าคุณเข้าใจตัวหลักมันตัวนี้ ทีนี้เราบอกว่าพอเราได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วเราอยากรู้ว่าเราจะต้องเริ่มห่วงจำนวนเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะคำนวณว่า1แถวที่1นะคะ ที่เป็นแนวยาวตัวนี้นะ เราจะต้องเริ่มทั้งหมดกี่ DC นะ เรามาดูลายตัวนี้ ลายตัวนี้นะ ตอนที่เราถักเนี่ย เราบอกว่าเราวัดแนวนี้ แนวนี้นะ เราได้ 3.5 แนวนี้เราได้8เซน แต่ทีนี้เสื้อตัวนี้มันเป็นไหม summer เวลาถักเสร็จมันจะต้องรีด พอรีดออกมาเสร็จแล้วนะ มันจะขยายได้ถึง8เซน พี่เมย์จะใช้8เซนในการคำนวณนะคะ เราก็ย้อนกลับมาดู เนี่ยค่ะ จาก7เซนตัวนี้นะ มันสามารถขยายได้ถึง8เซน หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วแล้วเรารีด มันเป็นธรรมดาของเสื้อถักนะคะ เวลาทับไหม summer เนี่ยมันสามารถยืดหยุ่นแล้วก็สามารถยืดลายออกไปได้ เราบอกว่าเราจะใช้8เซนแล้วตัวนี้3เซน เราต้องการหาตัวนี้ก่อนอันดับแรก หาตัวนี้ ท่อนที่เราเห็นตัวนี้ค่ะ 1 2 3 6 7 8 9 ตัวเนี้ย ว่าเสื้อตัวนี้เฉพาะวงในนะ1 2 3 4 5 6 ตัวเนี้ย มันหาออกมาได้ยังไง เราย้อนกลับไปหาตัวนี้ 94 หาร 2 ได้ 47 เฉพาะครึ่งหนึ่งของตัวด้านหน้าตัวนี้เราต้องการถัก 47 เซน เราเอา 47 ตั้งแล้วหารด้วย 8 พอหารด้วย 8 มันจะได้ 5.8 5.8 พี่เมย์ปัดเป็นตัวเต็มได้ 6 ลายกว้าง เพราะฉะนั้นนับเฉพาะข้างในนะคะ ไม่รวม1กับ10นะ อันนี้ช่วงลายชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ชุดที่ 4 ชุดที่ 5 ชุดที่ 6 ลายในตัวเสื้อจะใช้ 6 แถวยาว แล้วจะถักเกินออกมา ขวาสุด 1 ซ้ายสุด 1 นะคะ แล้วพอเราได้ตัวด้านแนวกว้างตรงนี้เราได้ 6 แล้วนะ ทีนี้เราอยากรู้ว่าเส้นยาวตัวเนี้ยที่เราจะเริ่มต้นถักตั้งแต่ชุดที่ 1 ที่มันเกินออกมาเป็นแขนในตัวตัวเนี้ย ชุด 1 ชุด 2 ชุด 3 แบบนี้ค่ะ เราจะต้องเริ่มกี่ DC หาช่วงลายยาว อันนี้เรียกว่าช่วงลายยาวเนาะ หน้ากับหลังรวมกัน อันนี้ท่อนหน้า อันนี้ท่อนหลัง รวมกันได้ 88 เซน หน้า 44 หลัง 44 ยังไม่ต้องไปคิดถึงรักแร้นะคะ รักแร้เว้นไปก่อน เดี๋ยวตอนเย็บเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่ง 88 เซนนะคะ เราหารด้วย 3.5 ทำไมต้องหารด้วย 3.5 นี่นะ เราถักยาวขึ้นมาแบบนี้ เพราะเราอยากรู้ว่า 1 ชุดลายตัวเนี้ย 1 ชุดลาย ถ้าเป็นแนวยาวเราต้องถักกี่ชุด ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ยาวลงมาแบบนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 ยาวลงมาแบบนี้ พอหารด้วย 3.5 มันจะได้ออกมาทั้งหมด 25 ช่วงลาย นั่นแสดงว่าตั้งแต่แถวที่ 1 ตัวนี้ ถ้าเราเริ่มจุดนี้นะ 25 ลาย 25 ลาย 25 ลายแบบนี้นะคะ พอได้ 25 ช่วงลายเสร็จแล้วคูณด้วย 12 DC 12 DC ก็คือ 1 ลายตัวเนี้ยมันใช้ 12 DC นะคะ 25 คูณ 12 ได้ 300 DC ทีนี้ถ้าไหมของคุณเปลี่ยน เข็มเปลี่ยน คุณต้องการลดขนาด มันจะวนกลับไปหาตัวนี้ แล้วก็วนกลับไปหาแรงมือ ถ้าคุณรู้แรงมือ คุณรู้ขนาดตัวนี้ ไหมอะไรก็ถักได้ หัวเข็มอะไรก็ถักได้ค่ะ พอเราคำนวณได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเรามาดูอุปกรณ์ และจะสาธิตวิธีการถัก double crochet ไม่มีโซ่ค่ะ ตัวนี้พี่เมย์ไม่ได้สาธิตวิธีการถักชิ้นงานตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้าคุณอยากลองดูว่าแรงมือคุณเท่าไหร่ คุณถักตามผังที่พี่เมย์ให้ได้เลย เราจะเริ่มถักโดยการที่ใช้ double crochet ไม่มีโซ่ ไหมที่เราใช้อยู่ตรงนี้เป็นเส้นขนาดเบอร์ 18 นะคะ เป็น summer นะ summer soft หัวเข็มที่พี่เมย์ใช้คือหัวเข็ม 1.2 มิล เข็มอะไรก็ถักได้ ไหมอะไรก็ถักได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวค่ะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ เริ่มต้นนะคะ เราจะคล้องไหม พอคล้องไหมเสร็จแล้วดึงห่วงตัวนี้เข้ามา ถึงมันจะเป็นการถัก double crochet ไม่มีโซ่ สำหรับตัวที่หนึ่งมันก็ต้องขึ้นโซ่ ขึ้นด้วยโซ่3เวลาถักนะใช้ดันหัวเข็มยาวๆจะทำให้ตัวลูกโซ่แล้วก็ลายเท่ากัน เราพันหัวเข็มค่ะ แทงลงมาตรงตัวที่หนึ่ง ดึงห่วงขึ้นมา ดันหัวเข็ม พอดันหัวเข็มมันจะทำให้ทางนี้เปิดพอดันหัวเข็มเสร็จแล้วนะเราถักโซ่ตัวแรก พอถักโซ่ตัวแรกเสร็จแล้วนะคะ ถัก double crochet ปกติ และออกมาจะเป็นแบบนี้ มาดูการถักอีกครั้งหนึ่งช้าๆค่ะพันหัวเข็มนะเวลามันลงมันจะลงตรงนี้นะคะ ลงตัวที่เป็นฐาน แล้วคุณดันหัวเข็มยาวๆดึงห่วงเข้ามาจุดนี้สำคัญนะคะดันหัวเข็มยาวๆดันแบบนี้ ตัวห่วงแรกซ้ายสุดเนี่ยมันจะเปิด ถ้าคุณไม่ดันแบบนี้นะมันจะทำให้มันล้าง นะคะวิธีไม่ให้ล้างคือคุณดันหัวเข็ม พอดันหัวเข็มเสร็จแล้วนะคุณถักโซ่หนึ่ง ดันหัวเข็มต่อ แล้วคุณถัก double crochet รวบสอง รวบสอง ได้3ตัวแล้วนะคะโซ่นับเป็นตัวที่หนึ่ง ตัวที่3ค่ะลงแบบนี้ ตอนลงมันจะแทงสอง ดันหัวเข็ม ดึงห่วงเข้ามา แล้วดัน ดันเสร็จแล้วตัวนี้มันจะเปิดนะคะตัวแรกสุดสำคัญคือตัวเนี้ยตัวแรกสุดตรงนี้ถ้าคุณไม่ดันนะมันจะล้าง ตัวนี้มันจะเป็นริมนะ โซ่หนึ่งแล้วดันค่ะ ดันเสร็จแล้วรวบสอง กับสองได้สี่แล้วนะคะ พันหัวเข็มแทง พอแทงลงไปนะดันหัวเข็มก่อนนะดัน ดันเพื่อเปิดห่วง ดึง ดัน ดันเพื่อเปิดห่วงแรกสุดซ้ายมือ แล้วถักโซ่ห่วงที่หนึ่ง แล้วรวบสอง กับสอง สำหรับ EP 1 ตรงนี้ให้คุณถักลาย double crochet ไม่มีโซ่ตัวนี้ออกมาเป็นเส้นยาวเท่ากับจำนวนที่คำนวณได้ งานออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ จุดที่เราเริ่มต้นจะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะคุณก็นับมาเรื่อยๆทั้งหมดถัก300นะ ของพี่เมย์เริ่ม300นะคะ ตรงนี้เป็น marker ที่มันครบ100แล้วคุณก็ถักต่อไปเรื่อยๆ ถักต่อไปเรื่อยๆถึง100ที่2แล้วคุณก็ถักต่อไปเรื่อยๆ จนถึง300 EP ต่อไป นี่นะคะ EP ต่อไปเราจะมาเริ่มต้นถักตามผังลายค่ะ เป็นลายชุดที่1แถวยาว เส้นที่ขึ้นตรงนี้300เป็นเส้นแนวยาวรวมทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมด พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะคุณสามารถตามไปดูได้ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่เมย์นะคะพบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ